สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นปวชหนึ่งทับหนึ่งแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ อาจารย์ผู้สอนอาจารย์สุวรรณาวงศ์ศรีแก้ว คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลรัตน์ สมสร้าง แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปวชหนึ่งทับหนึ่ง ซึ่งหัวข้อที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือ ประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ ประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์มีทั้งหมด สี่ ประเภทนะคะ คือ หนึ่ง โครงงานประเภทการทดลอง สอง โครงงานประเภทการสำรวจรวบรวมข้อมูล สาม โครงงานประเภทการสร้างสิ่งประดิษฐ์ สี่ โครงงานประเภทการสร้างทฤษฎีและหลักการ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ โครงงานประเภทการสร้างทฤษฎีและหลักการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวกัญญวี วิริยพัฒนศิริ อยู่ชั้น ปวชหนึ่งทับหนึ่ง เลขที่แปด แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ เป็นโครงงานที่ได้เสนอทฤษฎี หลักการ หรือแนวความคิดใหม่ ๆ ซึ่งอาจอยู่ในรูปแบบของสูตร สมการ หรือคำอธิบายก็ได้ โดยผู้เสนอได้ตั้งกติกาหรือข้อตกลงนั้น หรืออาจใช้กติกาและข้อตกลงเดิมมาอธิบายปรากฏการณ์ต่าง ๆ ในแนวใหม่ อาจเสนอหลักการแนวความคิดหรือจินตนาการที่ยังไม่มีใครคิดมาก่อน อาจเป็นการขัดแย้งหรือขยายทฤษฎีเดิม แต่จะต้องมีข้อมูลหรือทฤษฎีอื่นมาสนับสนุนอ้างอิง ตัวอย่างโครงงานประเภทการสร้างทฤษฎี
นางสาวกัญญาชัย ชั้น ปวชหนึ่งทับหนึ่ง แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจเลขที่ห้าค่ะ
เนื่องจากโครงงานประเภทนี้ผู้ทำโครงงานจะต้องมีพื้นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างดี และต้องทำการศึกษาค้นคว้าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก จนมีความรู้อย่างกว้างขวางและลึกซึ้งในเรื่องที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นจึงยังไม่เคยมีผู้ทำโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทนี้ส่งเข้าประกวดกับสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศึกษาไทยเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาทิยา คุดคง ปวชหนึ่งทับหนึ่ง แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วันนี้จะมาพูดเรื่องตัวอย่างโครงงานประเภทการสร้างทฤษฎีค่ะ เนื่องจากโครงงานประเภทนี้ผู้ทำโครงงานจะต้องมีพื้นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ จนมีความรู้อย่างกว้างขวางและลึกซึ้งในเรื่องที่ทำ ดังนั้นจึงยังไม่มีผู้ที่ทำโครงงานประเภทนี้มาส่งเข้าประกวด ตัวอย่างโครงงานต่อไปนี้จึงไม่ได้เป็นโครงงานที่ระดับนักเรียนเป็นผู้ทำไว้ หนึ่ง โครงงานอวกาศแนวใหม่ สอง โครงงานการเกิดทวีปและมหาสมุทร